สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายวันศุกร์วันนี้นะครับ ครูก็จะนำท่านมาที่เครื่องยนต์นะครับของรถ Honda Scoopy i นะครับ สืบเนื่องมาจากรถคันนี้เนี่ยนะครับ ผู้ขับขี่เนี่ยได้นำรถไปใช้ขับขี่จนกระทั่งน้ำมันเครื่องมันแห้งนะครับทีนี้หลังจากเอารถกลับมาตรวจสอบเนี่ยนะครับปรากฏว่านอกจากน้ำมันเครื่องแห้งแล้วเนี่ย เครื่องยนต์จะเจอปัญหาคือสตาร์ทติดยากติดแล้วเดินเบาไม่ได้ ซึ่งครูก็สันนิษฐานว่าปัญหาที่หนึ่งเลยคือจะมาจากเรื่องของวาล์วมันรั่ว กับสองก็คือ ลูกสูบแหวนลูกสูบกระบอกสูบเป็นรอย ทีนี้บางท่านอาจจะบอกว่า เวลาเราจะรื้อเครื่องยนต์ส่วนบนเนี่ยสามารถรื้อจากตอนที่มันอยู่บนรถบนเฟรมเนี่ยคือรื้อได้นะครับแต่ในการทำงานเนี่ยมันไม่สะดวก นะครูก็เลยวานโจกับพี่ปุ้ยเนี่ยช่วยยกออกมาเพราะว่าตรงนี้คือต้องบอกก่อนบางคนหรือว่าทำในรถได้ทำไมต้องยกออกมาประมาณอย่างเนี้ยนะครับต้องอธิบายที่มาที่ไปและเหตุผล ทีนี้พอเรายกออกมาอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวครูจะขอ ผ่านไปเป็นอย่างนี้ว่า ถ้าเราจะรื้อเครื่องยนต์ส่วนบนหนึ่งคือต้องถอดท่อไอเสียออก นะต้องถอดท่อไอเสียคือครูไม่มาถอดให้ดูหรอกนะครับถอดท่อไอเสียออกไป จากนั้นนะครับ ก็จะถอดตัวหม้อกรองออกไปจริงๆไม่ถอดก็ได้เพราะเดี๋ยวขยับตัวเรือนลิ้นเร่งออก แล้วก็จะมาถอดไอเนี่ยนะครับเนี่ยคือฝาครอบอุโมงค์ลมตัวนี้ นะฮะอันนี้สำคัญนะครับสำหรับรถที่ระบายความร้อนด้วยอากาศแล้วมีการใช้พัดลมช่วยเนี่ย จะต้องมีฝาครอบหรืออุโมงค์ลมตรงนี้ นะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็ปลดสายไฟอะไรต่างๆที่ไม่เกี่ยวข้องออก นะ พอเราถอดไปตามนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวครูจะทำการถอดตัวเรือนลิ้นเร่ง
เอาถาดมาให้อาจารย์มาละ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะวางลงไปตรงนี้เลยครับ พวกนี้เวลาถอดแล้วตามหลักคือควรจะทำไมครับหาผ้าแห้งสะอาดมา อุดปิดเอาไว้นะครับ แล้วก็จะทำการถอดนี่นะครับอุโมงค์ลม อันนี้คือให้พี่ปุ้ยกับโจเขาคลายไปแล้วล่วงหน้านะครับเวลาท่านไปทำเองจริงท่านก็ต้องไปดูที่หน้างานว่ามันถอดอย่างไรนะครับ ดูฝั่งนี้สิครับ
มันเป็นอันนี้เฉยนะ แกะมาให้แล้วครับเนี่ยยกออก
ระวังสายออกซิเจนเซนเซอร์นะครับนี่นะฮะสายออกซิเจนเซนเซอร์
เอา บนออกก่อนไหม เอาไหนออกก่อน
ออกได้ไงล่ะครับนี่ยังไม่เอาออกเลย
มันติดอยู่กับนี่จ้ะ พวงนี้ไงพวงกระสือ
หยุดวิดีโอไว้ได้ครับ
ได้แล้วครับ
นะครับเอาตัวฝาครอบอุโมงค์ลมออกไปนะครับ แล้วก็เอาตัวล่างออกนะครับ ให้ระวังนะครับคืออะไรครับที่ครูบอกไปสายออกซิเจนเซนเซอร์นะครับเป็นสายเดี่ยวๆเส้นเดียวระวังขาด ทีนี้พอเอาออกไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะให้ทำการคลายนะครับ คลายน็อตยึดตัว ดันโซ่อัตโนมัติคือคลายแค่นิดเดียวนะครับแล้วจะให้ทำการเปิดฝาปิด คลายไว้หนึ่งจึ๊กก่อนครับ อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาดูว่าโซ่ราวลิ้นยืดหรือไม่ยืด
เอาออกเลยนะอาจารย์อันนี้
เอาออกเลยครับ ตัวนี้จะมีน้ำมันเครื่องรั่วออกมานะครับถอดตัวดันโซ่ออกครับ แล้วครูเคยทำให้ดูนะพิสูจน์ว่าโซ่มันยืดมากแล้วหรือยังนะครับก็คือใช้หลักการเดิมเนี่ยแหละ เอาน็อต2ตัวออกไปครับเอาแต่น็อตออกไป เท่ากับว่าตอนนี้ตัวดันโซ่เนี่ยมันยืดเต็มที่แล้วใช่ไหมครับจากนั้นเนี่ยเราวางลงไปนะครับ ถ้า โซ่มันยังยืดไม่มาก นะตรงเนี้ยจากตัวเสื้อสูบถึงตัวดันโซ่เนี่ยจะอยู่ประมาณ10มิล แต่อันเนี้ยคือครูดูแล้วเนี่ยอยู่ประมาณสัก5มิลครึ่งเซน4มิล5มิลนั่นแหละก็แสดงว่าโซ่ราวลิ้นมันก็ยืดไปพอสมควร แต่เดี๋ยวจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเดี๋ยวเราดูอีกทีนึงนะครับโอเคนะ กลับมารับชมกันต่อนะครับนะ ก็ ประมาณได้ว่ารถคันนี้โซ่ราวลิ้นก็ยืดไปพอสมควร นะครับแต่เดี๋ยวจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนคือต้องแกะมาดูอีกทีนึง จากนั้นนะครับก็จะทำการเปิดฝาครอบวาล์ว แต่ในศัพท์ของทางบริษัทเนี่ยเขาจะเรียกว่าฝาครอบฝาสูบท่านผู้ชมก็ลองคิดดูนะ ฝาครอบวาล์ว ฝาครอบฝา ฝาครอบฝาสูบใช่ไหมฮะครูก็เรียกง่ายๆฝาครอบวาล์วนะฮะ ไม่ต้องมาเถียงกันนะครับฮะ อันนี้ให้พี่ปุ้ยเขาคลายรอแล้วนะครับก็ทำการ เปิด เดี๋ยวพี่ปุ้ยจะไปเตรียมไอ้นี่ไว้นะครับ เอาที่ถอดหัวเทียนมาด้วยพี่ปุ้ย โอเคเอาคลายให้ครูแล้วนะฮะเอาออกนะครับ ตรงนี้จะเป็นยางนะครับ ที่จะทำไมฮะทำให้ตัวฝาครอบอุโมงค์ลมมันทำไมฮะสนิทป้องกันลมรั่วนี่ท่านควรจะดูนะมันอยู่ยังไงนะครับดูด้วย พอเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เราทำการทำไมครับถอดน็อตยึดเฟืองขับเพลา
ลูกเบี้ยว
ลูกเบี้ยว อันนี้คลายไว้ให้หรือยังอ้าวคลายแล้วนะครับเราก็ทำการคลาย
คลายแล้วครับ
จากนั้นก็ทำไมครับเอาเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยวออก แล้วก็ เอาเฟืองออกนะครับ อันนี้เนื่องจากเดี๋ยวเราจะต้องรื้ออยู่แล้วนะครับคือครูจะขอปล่อยห้อยไว้อย่างนี้เลยนะให้เข้าใจตามนี้ก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยให้ทำการคลายน็อต ยึด นะระหว่างอะไรครับฝาสูบกับเสื้อสูบ
ได้ไหมจ๊ะได้ครับ แต่คลายไว้
อันนี้ถ้าจะถอดเลยก็ได้นะครับไม่มีใครเขาว่าอะไรนะครับหรือจะไปถอดข้างนอกก็ได้ พี่ปุ้ยเอาประแจมาเลยครับเดี๋ยวเราถอดไปเลยครับ 17 19นะครับ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง เขาจะวัดอุณหภูมิน้ำมันเครื่องขาที่จะไหลกลับนะครับหลังจากที่เขาขึ้นมาหล่อลื่นระบายความร้อนบนฝาสูบเสร็จเขาจะไหลกลับ ถอด เวลาเราถอดเราดูด้วยนะครับว่ามันมีแหวนหรือปะเก็นไหมสมัยก่อนเราจะเรียกแหวนเนี่ยนะแต่สมัยใหม่เขาจะเรียกปะเก็นนะครับ ฝั่งนี้ตัวออกซิเจนเซนเซอร์
แยกออก
ออกซิเจนเซนเซอร์อันนี้ท่าทางน่าจะฝืดหน่อยนะครับ ก็คิดง่ายๆกันแล้วกันว่าตัวละ1,000จริงๆมันไม่ถึงไงแต่เราคิดให้แพงไว้ก่อนให้น่ากลัวไว้ก่อนจะได้ระวังว่า1,000 1,000 นี่นะตัวออกซิเจนเซนเซอร์ เซนเซอร์อุณหภูมิน้ำมันเครื่องถอดแล้วออกซิเจนเซนเซอร์ถอดแล้วน็อตทางด้านข้างถอดแล้วก็ทำไมครับถอดน็อตฝาสูบ เวลาคลายก็ทำไมครับทะแยงมุมนะครับอันนี้คือเขาคลายไว้ให้ครูแล้วนะครับ ก็เมื่อเช้าเขาไปที่ไปล้างคาร์บูเรเตอร์อยู่ไง ตัวนี้ใช้กระเดื่องกดวาล์วเป็นแบบ roller rocker arm นะครับ เนี่ยเศษประเก็นนะเพราะเครื่องตัวนี้เคยโดนผ่าเครื่องมาแล้วนะครับ นะ ก็ไม่ได้ค่อยเปลี่ยนประเก็นกันก็ใช้กาวนะครับประเก็นเหลวมาทากันนะครับ เดี๋ยวครูจะทำการเอาฝาสูบออกนะครับก็ดึงฝาสูบขึ้นมา เนี่ยในกรณีอย่างเงี้ยคือมันดึงไม่ขึ้นนะครับก็หาไม้มาลองฮะพอดีลูกศิษย์เขาค้อนยางอันนี้มาให้ เขาไม่ได้ห้ามเอาค้อนตอกนะแต่ควรจะเป็นค้อนที่เหมาะสม แล้วจุดที่จะเคาะก็ควรจะดูได้ว่าเคาะแล้วไม่เสียหายนะครับ ออกแล้วน็อต4ตัวออกหมดแล้วนะครับ ปึ๊บครูจะทำการเคาะน่าจะติดประเก็นเหลวหรือกาวเนี่ยแหละ เห็นไหมมันจะออกจากตีนใช่ไหมครับตรงฝาไม่ออกนะฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าถ้าฝาออกมาเนี่ยมีกาวจริงไหม
โอ้โห ฝาไม่ขยับออกแต่
เนี่ยท่านผู้ชมดูนะนี่ขนาดใช้ค้อนเคาะนะครับ
เคาะแล้วเคาะอีก
โอเคเริ่มเพเยอแล้วครับ
จับได้จับ
พอพี่ปุ้ยจับปุ๊บมันออกปั๊บเลยครับสุดยอดเลยฮะ
ค่อย
ปั๊บ
เอ
โอเคนะเดี๋ยวครูจะหมุนตัวเนี้ยไปที่วาล์วอัดสุดเอาง่ายๆเลยนะตอนนี้นะท่านสังเกตเนี่ยวาล์วอัดสุดเพราะแคมนี่มันทำไมครับ
ฟรี
มันฟรี แล้วครูจะมาตรวจสอบกันว่า วาล์วไม่ได้ยันนะครับ วาล์วยังขยับได้อยู่นะกระเดื่องกดวาล์วยังขยับได้อยู่เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์ว่าวาล์วรั่วหรือไม่รั่ว เดี๋ยวครูขออนุญาตวางไว้ก่อน เอาอะไรครับสะพานรองโซ่ ติดประเก็นเนี่ยนะฮะประเก็นเขาทากาวมานะครับเนี่ย ต้องระวังนะตรงนี้มันเป็นประเก็นโลหะนะครับเนี่ยต้องระวัง
ผม อือหือ
นะบาดมือมานี่เวอะเลยนะครับเนี่ยนะเห็นไหมทากาวมาครับเนี่ย ซื้อรถมือสองที่ผ่านการรื้อมาก็อย่าไปหวังอะไรมากมายกับเรื่องอะไหล่แท้นะครับ ผมนะระวัง เอาอะไรครับสะพานรองโซ่ออกนะครับ นี่ช่างบ้านเราเรียกอะไรครับไม้ไอติม
ไม้ติม
ไม่รู้นะมีแต้มสีแลกฟรีได้หรือเปล่า
มันอยู่ตรงไหน
เนี่ย จากนั้นครูจะเอาอะไรออกครับเสื้อสูบ
น่าจะทากาวเหมือนเดิม
เดี๋ยวเรามาดูนะว่าลูกเป็นรอยไม่เป็นรอยนะครับ โอเคนะเล็กน้อยเล็กน้อยนะครับ อันนี้เอาออกไม่ได้นะเพราะว่ามันติดตัวล็อกข้างในใช่ป่ะครับเอาไว้อย่างนี้ก่อนถ้าเกิดในกรณีถ้าเกิดว่าเราออกมาดูแล้วเนี่ยไอตัวสะพานกดโซ่หรือไม้ติมตัวบนมันไม่ดีเนี่ย ท่านก็จะต้องทำไมครับ เปิดฝั่งสายพานถูกไหมเพื่อจะมาทำการถอด นะที่กระโปรงลูกสูบเป็นรอยเล็กน้อยนะครับเป็นรอยเนี่ยนะครับนะ อันนี้ท่านผู้ชมไม่เห็นนะแต่ครูบอกไปนะครับ เขม่า พอสมควรนะครับนะ แหวนอัดหนึ่งแหวนอัดสองยังไม่ติดตายนะครับแหวนกวาดน้ำมันเครื่องยังไม่ติดตายนะครับ
ถึงได้
การสูบหลวมพอประมาณ เดี๋ยวครูปิดไว้คร่าวๆตรงนี้ ทีนี้เรามาดูครับว่าวาล์วรั่วหรือ
ไม่
ไม่รั่ว ขอขันไหมครับ เดี๋ยววานโจเป็นนี่ให้หน่อยครับ พี่บี
ใช้ทำอะไรครับ
เดี๋ยวครูจะให้ถือกล้องครับเราจะเช็คว่ารั่วหรือไม่รั่ว อันนี้ยืนยันแล้วนะครับว่านี่นะครับ อยู่ในตำแหน่งวาล์วอัดสุดนะครับนี่นะ แล้วครูก็ขยับแล้วนะครับว่า กระเดื่องกดวาล์วไม่ได้ยันนะครับทั้งสองตัวเลยทั้ง ไอ ดี ไอเสียทีนี้เดี๋ยวจะให้พี่ปุ้ยเติมเดี๋ยวครูเติมเองก็ได้ครับน้ำมันเบนซิน เดี๋ยวครูเช็คจาก ID นะครับ มีซึมไหมครับ
อยู่ข้างล่างครับ
ฮะ
นี่
ID
แต่ที่ผมดูไม่มี
ID คือยังไม่ได้เห็นเด่นชัดนะครับ
อ๋อยังไม่เห็น ไม่เห็น
เดี๋ยวครูขอเทน้ำมันเบนซินลง ทีนี้มาดูวาล์วไอเสีย ID มีซึมบ้างนะครับเนี่ยออกมาเปียกๆหน่อยแล้วนะครับมีซึมนะทีนี้มาดูไอเสีย
ไม่มี
ไม่มีซึมแบบเห็นเด่นชัดอะไรนะครับแต่เรายังไม่ได้ประมาทนะครับเพราะเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราต้องทำมาอยู่แล้วครับ
ไม่มี ต้องบดวาล์ว
ต้องถอดออกมาดูนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอนะเพื่อจะทำการถอดนะครับ นะครับก็ให้ทำการคลายนะครับน็อตที่ทำอะไรครับยึดนะลูกปืนเพลาลูกเบี้ยวนะคลาย พอคลายเสร็จปั๊บนะครับเดี๋ยวเราจะทำไมครับ เอาตัวสลักกระเดื่องกดวาล์วออก เมื่อกี้ที่ถือมาให้ครูอยู่ไหนเอ่ย ใช้ตัวนี้ไม่ได้ครับ
นี่จานเอาเบอร์12เลยนะ
มันไม่ใช่สิเนี่ยไม่รู้ว่าเขาใส่ กลับด้านมาหรือเปล่า
เอา
พอดไปก่อนนะ
พอดไปก่อนครับ นะครับเราทำการดึงนะครับสลักกระเดื่องกดวาล์วออกเดี๋ยวครูถอดฝั่ง ID ก่อนนะครับนี่ดึงออกมาเสร็จแล้วครูก็จะเอาตัวกระเดื่องกดวาล์วเนี่ยใส่กับสลัก ทีนี้ก่อนที่ครูจะเอาอะไรไปวางนี่ท่านสังเกตเห็นไหมครับมีตัวอักษรภาษาอังกฤษเขียนว่าตัวอะไรครับ ตัว I ย่อจะมาจากคำว่า
อินเทค
intake เสร็จแล้วคือครูมาที่ไอเสียนะครับเอาสลักกระเดื่องออก นะครับแล้วครูจะยก กระเดื่องออกนะครับฝั่งนี้มันเขียนเลข21แต่พอเรามาดูฝั่งนี้มีตัวอะไรครับ ตัว E ย่อมาจากคำว่า
เอ็กซอร์
exhaust ครูก็ไปเก็บที่ฝั่งไอเสีย แล้วก็จะเอาตัวเพลาลูกเบี้ยว อันนี้คือตัวกลไกลดกำลังอัดอัตโนมัตินะครับจะเป็นลักษณะเป็นตุ้มเหวี่ยงอย่างนี้นะครับนี่เป็นตุ้มเหวี่ยง โอเคนะกลไกอยู่อย่างนี้นะครับ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวจะทำการถอดวาล์วมาดูนะครับ เดี๋ยวครูขอเริ่มจากฝั่ง ID นะครับก็ จะมีเล็บวาล์วหรือประกับวาล์ว2ตัวนะครับตัวที่1ตัวที่2นะครับจากนั้นก็จะเป็นอะไรครับถ้วยใส่เล็บวาล์วประกับวาล์ว เสร็จแล้วเรามาดูนะครับสปริงตัวเนี้ยมีถี่มีห่างไหมครูยกขึ้นมา อันนี้เขาประกอบมาถูกนะครับถี่ ลงไปหาห้องเผาไหม้อันนี้ถูกนะครับอันนี้
ห้องเผาไหม้
ID เดี๋ยวครูค่อยถอดวาล์วนะครูขอหมุนไปถอดไอเสียต่อเลยนะครับ ไอเสียก็ถอดด้วยหลักการเดียวกันนะครับ เดี๋ยวขอเอาผ้ารองนิดนึงนั่นแหละอันนี้ได้อยู่ ก็จะมีอะไรครับเล็บวาล์วประกับวาล์ว2ตัว ถ้วย สปริงเราก็ดูนะครับใส่ถูนะครับฉี่ลงหาห้องเผาไหม้ไอเสียคือครูก็แยกอะไหล่ไป
ห้องเผาไหม้
จากนั้นจะมาถอดวาล์วไอเสียเลยนะครับถอดวาล์วไอเสีย ท่านผู้ชมดูที่วาล์วไอเสียเห็นเขม่าที่ก่อไหมครับนี่เขาเรียกว่าคาร์บอน
อืม
เนี่ยแล้วต่อให้วาล์วมันไม่รั่วนะครับแต่ท่านผู้ชมดูที่หน้าวาล์วเนี่ยเป็นไงครับเนี่ย ดำปีเลยเห็นไหมครับ
ใช่
ถ้าเดี๋ยวเอาไปปัดแปรงลวดมอเตอร์หินเจียนะครับจะเห็นตามดเนี่ยเต็มเลยครับ นั้นครูถึงบอกว่าไอการที่คุณเอาน้ำมันไปหยอดแล้วคุณไม่เห็นน้ำมันอะไรไหมฮะ มันซึมออกไม่ได้แปลว่าวาล์วไม่รั่วนะเพราะโมเลกุลของอากาศกับโมเลกุลของน้ำมันที่เป็นของเหลวมันเท่ากันไหมครับมันไม่เท่า ไอเสีย ทีนี้มาดูฝั่ง ID ฝั่ง ID โดยส่วนใหญ่เนี่ยหน้าวาล์วมันจะขาวนะครับเพราะ ID มันสะอาดและมันเย็นกว่าใช่ป่ะครับ ID ไปดูที่บ่า เนี่ยไอเสียเป็นไงครับ
ดำเมี่ยม
ดำฮะมีเขม่าตกค้างอยู่เต็มเลยนะครับเนี่ย ถ้าท่านผู้ชมมาอยู่ตรงหน้างานกับครูเนี่ยจะเห็นที่บ่าวาล์วไอเสียเนี่ย เป็นหลุมๆอ่ะเป็นตามดเต็มเลยนะครับ ส่วน ID เนี่ยขาวๆอยู่แต่ก็มีบ้างปะปลายนะครับ โอเคนะทีนี้เดี๋ยวจะทำการถอดลูกสูบ พี่ปุ้ยเอาครีมมาครับถอดอยู่ตรงนี้แหละ
เอามาจากคิว เอายากจัง ก็หาย
อันนี้เขาน่าจะเคยทำเครื่องมานะครับอันนี้เขาใส่คลิปล็อกมาเป็นของเทียบนะครับคือคลิปล็อกเป็นตัว
ตัว G
G นะครับตัว G จะถอดง่ายนะครับเอาครีมปากแหลมดีๆจับนะครับ หนีบแล้วก็ทำไมได้เลยครับบิดออก นี่นะครับ แล้วก็ทำไมครับ ดันสลักลูกสูบออก ขอครีม
สูตรนี้มันเยอะเข้า
นะครับที่ครูให้เราดูไปเนี่ยสังเกตเห็นไหมครับ ที่กระโปรงลูกสูบเนี่ยจะเป็นรอยเป็นเส้นอยู่ ตรงนี้สึกขาวจั๊วเลยเห็นไหมแต่ตรงนี้ทำไมครับมีคราบอยู่ นั้นมันไม่ได้สึกกลมทั้งลูกนะครับ อันนี้คือคราบเขม่า เดี๋ยวครูขอหยุดวิดีโอแป๊บหนึ่งเพื่อจะดูว่าลูกสูบกลับมารับชมมันต่อนะครับลูกสูบนะครับประกอบติดตั้งมาถูกนะครับอินอยู่ทางฝั่ง ID นะฮะก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการรื้อเครื่องยนต์ส่วนบน เดี๋ยวต่อจากนี้ไปเดี๋ยวครูจะไปทำการถอดแหวนลูกสูบ แล้วก็จะเอาแหวนเนี่ยไปใส่กับเสื้อสูบเพื่อตรวจสอบว่าปากแหวนเนี่ยมันห่างเกินจากที่เขากำหนดไว้ไหมถ้ามันห่างเกินเนี่ยสภาพเป็นอย่างเงี้ยก็คือเดี๋ยวจะทำการคว้านเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนไป ส่วนวาล์วเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าเราจะต้องทำการบดให้นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตาม คลิปนี้จนจบนะขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ